ก็ได้กุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่นสามมานะครับ นี่นะครับก็จะมีความแห้งเก่าเดิมผิวธรรมชาตินะครับ เป็นผิวบอลแปะทองนะครับ บริเวณตรงมือนะครับ ก็จะมีจานอักขระทั้งสองข้างนะครับ จะปิดทองครึ่งองค์นะครับ แล้วก็องค์นี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ใต้ฐานนะครับก็จะมีการจานนะครับ รอยจานอักขระนะครับ เห็นไหมครับ รอยจานอักขระนี่รอยจานอักขระยันบนฐานนะครับ องค์นี้นะครับก็จะได้ผิวแห้งเดิมธรรมชาตินะครับ เหมือนผิวแห้งเหมือนเปลือกไม้นะครับ จะให้ดูด้านข้าง นี่ด้านข้างนะครับ พระนะครับ รูปทรงจะประมาณนี้นะครับ รุ่นสามตานิน ด้านหลังนะครับ อ่า นี่ครับ ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นรอยรอยเดิมๆนะครับ ก็จะเห็นเนื้อในนะครับ ธรรมชาติของเนื้อใน อ่า ให้ดูด้านหลังนะครับ อ่า พระก็จะมีความคมชัดดูง่ายครับตรงนี้นะครับ อ่า ให้ดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจานอยู่ช่วงประมาณบริเวณหน้าอกด้วยนะครับ แล้วก็มือนะครับ ฐานองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ ได้ผ่านการเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีแตกหัก เดี๋ยวผมให้ดูใต้ฐานนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานเป็นธรรมชาตินะครับ ผิวเดิมธรรมชาติ มีปิดทองเก่ามานะครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นพระระดับชั้นผู้ใหญ่นะครับ ที่มีประสบการณ์ ไม่จำเป็นนะครับ กุมารหลวงพ่อเต๋ต้องจำเป็นจะต้องช่วยเรื่องค้าขายหรือโชคลาภอย่างเดียวนะครับ พระองค์นี้เป็นของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เป็นข้าราชการระดับนายพลนะครับ บูชานะครับ ไปประสบสำเร็จ ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ ที่พระหลวงพ่อเต๋เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาช่วยเรื่องค้าขายนะครับนะครับ หน้าที่การงานเนี่ยก็ท่านก็ช่วยได้นะครับ วันนี้คุณพี่ก็รับเงินไปหลักแสนเลยนะครับ ฟรีๆเลย เพราะว่าท่านได้มาฟรีๆนะครับ แล้วท่านก็บูชามาเอามาขายให้กับทางร้านนพรัตน์นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ผิวเดิมธรรมชาตินะครับ อย่างนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ก็ยินดีรับเช่าในราคาหลักแสนขึ้นไปนะครับ